สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยพญานาค เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ ฉีกใบตองกว้างสามนิ้ว ความยาวเจ็ดนิ้วขึ้นไปครับ จากนั้นครับ มือซ้ายจับตรงกลางไว้ครับ มือขวาจับริมใบตองด้านบนฝั่งขวามือครับม้วนเข้ามาครับ ถึงจุดกึ่งกลางแล้วหยุดครับ จับริมใบตองบนฝั่งซ้ายมือ แล้วม้วนเข้ามาครับ มาชิดกันแบบนี้แล้วหยุดครับ จากนั้นแม็กไว้ครับ ทำอีกสองชิ้นครับ หนึ่งชุดจะใช้สามชิ้นครับ กีบกระทงหนึ่งกีบ จะใช้สามชิ้นนะครับ เรียงซ้อนกันแบบนี้ครับ ไล่ระดับนะครับ ปลายจะลดหลั่งลงมานะครับ เสร็จแล้วก็แม็กเย็บครับ ก็จะได้กีบกระทงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูขั้นตอนการประดับกีบกระทงกันเลยครับ ขั้นตอนการติดกีบกระทงครับ วางกีบกระทงลงไปที่ขอบท่อนกล้วยครับ แบบนี้ครับ จากนั้นปักยึดด้วยตะปูเข็มครับ วางกีบถัดไปด้านข้างครับ ปลายกีบทั้งสองให้เสมอกันนะครับ เสร็จแล้วติดกีบเรียงกันไปเลยครับ ติดกีบชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ วางกีบชั้นที่สองสับหว่างครับ โอเคครับ ติดกลีบประดับเสร็จเรียบร้อยครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ประดับดอกดาวเรืองลงด้านในกระทงครับ ดอกดาวเรืองเราจะผ่าครึ่งดอกนะครับ ประดับดอกดาวเรืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำพญานาคสานไม้ไผ่ใส่ลงไปในกระทงครับ จัดรูปทรงให้สวยงามครับ จากนั้น จากนั้นครับ ประดับตกแต่งด้วยดอกดาวเรือง อีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดของงานให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ปักเทียนและธูปลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยพญานาค หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ